นะคะแต่หนูไม่ค่อยรู้อะไร
อ่า
สักเท่าไหร่แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาซึ่งมาเจอพี่ๆนะคะทุกท่านเลยที่เป็นเขาเรียกอะไรคะผู้ที่รักในอนุรักษ์พระนะคะหนูก็รู้สึกได้บรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นนะคะก็วันนี้ก็ดีใจนะคะแหม่มก็ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะคะเอาใครมีพระหลักล้านจะให้คุณแหม่มเร็วไหนไหนไหนใครจะรู้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนที่เราที่หนูจะชอบในเรื่องของพระก็จะพระในหลายองค์นะคะก็จะมีหลวงปู่ทวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนที่เราร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยก็จะมีอันนี้จะคนละพระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ไม่อะพูดได้พูดได้
ได้ใช่ไหมคะก็หนูจะพระที่เป็นทางเทพพระพิฆเนศนะคะ
ได้ ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่ทวดที่แขวนไว้ค่ะแต่ก็ได้มา
ชอบอะไรพูดไปเลยที่นี่มีทุกแบบ
นิดนึง ใช่ไหมคะ ไม่รู้แบบแล้วใช่ไหมคะ
มีทุกแบบค่ะ
หนูว่าหนูขอคำแนะนำจากพี่ๆดีกว่านะคะเพราะตอนนี้มาเซียนพระทุกท่านเลยนะคะต้องเป็นการแนะนำนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้รู้ในเรื่องของพระมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะก็อ่ะ
ค่ะ อย่างตัวหนูแพรวาพัชรีขอพูดเป็นภาษาบ้านละกันนะคะ ภาษาสุพรรณซึ่งพระดังของสุพรรณเลย อะไรไม่ได้ก็ขุนแผนวัดบ้านกลางนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่แถวบ้านหนูเอง ก็เป็นด้วยตัวแพรวาเองก็ชื่นชอบพระอยู่แล้ว ซึ่งก่อนล่าสุดนี้ก็คือจะมาทางสายหลวงพ่อรวยนะคะ ค่ะก็แล้ววันนี้ได้มาก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่แพรวาได้มาเปิดหูเปิดตา ได้มาเจอพี่ๆเซียนพระหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ได้มาดูในรูปแบบงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็พี่ๆก็มาเยอะด้วย แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทางด้านผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแพรวาได้มา